อโหสิกรรมกรรมอโหสิเนี่ยแปลว่ากรรมที่อัศจรรย์จริงๆก็คือมีความหมายว่ากรรมไม่ให้เวลาอีกแล้วไง เราเราไม่ต้องมาเขาไม่ให้เวลาเรามาเกิดอีกแล้วไม่ให้เวลาเรามาแก่ ไม่ให้เวลาเรามาป่วยไม่ให้เวลาเรามาตายอะครับ เรียกว่าเราหมดเวลาใช่เราหมดเวลาใช้ชีวิตในโลกมนุษย์แล้ว อโหสิกรรมแปลว่ากรรม ไม่ให้เวลาหรือไม่ให้ผลใดๆเนี่ยครับ กรรมอันนี้ก็มหัศแปลว่ากรรมมหัศจรรย์ครับอโหเนี่ยแปลว่ามหัศจรรย์นะฮะ โอ้โห เออโอ้โห เอออะไรโอ้โหโอ้โหรถอะไรทำไมมีล้อเยอะจังอ่าโอ้ย คนละเรื่องแหละ โอ้โหกรรมมหัศจรรย์ เลิกให้เวลาได้ใช่กรรมไม่ให้เวลาเรามาเกิดมาแก่มาป่วยมาตายอีกแล้วเออเขาเรียกอโหสิกรรม